สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะกุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์บอนสีฮกหลงกันนะคะ ต้นนี้คือ แขนงเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆดูนะคะแน่นมากต้นยังเล็กอยู่เลยนะคะ สาเหตุที่ได้แตกกอแบบนี้นะคะ เพราะว่าขยายพันธุ์ด้วย หัวนะคะ นี่แหละ พอเราขยายพันธุ์ด้วยหัวแล้วแตกหน่อมาเยอะแบบนี้นะคะ เราก็สามารถมาแยกได้เยอะอีกนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกุหลาบแดงจะมาแยกให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าได้สักกี่ต้นในกระถางอันนี้นะคะ และหัวของบอนสีต้นนี้เราจะขยายพันธุ์เพิ่มอีกให้ได้เป็นสิบเท่ามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนอย่าพลาดนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ และนี่ค่ะ เมื่อเราได้มาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจะแยกต้นกันนะคะ ว่านับดูว่าจะได้สักกี่ต้น แล้วมาขยายพันธุ์ต้นเดิมให้ได้แขนงเยอะแบบนี้อีกนะคะ ไปดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็มารื้อกันเลยนะคะ โดยการที่เรารื้อต้นออกมาเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ออกมาแบบนี้เลยนะคะ ดึงออกมาแบบนี้เลยนะคะ และ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆจะแยกนะคะ ไม่ต้องรดน้ำนะคะเพื่อน ปล่อยให้ดินร่วนซุยแห้งแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็มาแบ่งแบบนี้เลยนะคะ จะทำง่ายกว่านะคะ เพราะว่า บางคนก็ก็ใช้น้ำฉีดก็ได้นะคะ แต่ว่ากุหลาบแดงจะทำแบบนี้นะคะ แยกแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆดีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็รื้อออกมาแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้น้ำก็ได้นะคะ แต่กุหลาบแดงทำแบบนี้นะคะ ไม่ ไม่ต้องเยอะนะคะ รื้อแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ ยิ่งถ้าดินร่วนซุยจะทำง่ายกว่านี้นะคะ บอกเลยว่าทำง่าย เนี่ยค่ะ ถ้าใช้น้ำฉีดก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะเพื่อนๆบางคนแล้วแต่บางคนจะทำนะคะ เนี่ย รื้อออกมาเลยนะคะ เพราะว่า แตกเยอะนะคะ แขนงเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาแล้วนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ ยิ่งพอแบบนี้นะคะ เนี่ยไปปลูกได้เลยนะคะ แบบนี้ เนี่ยได้แล้วต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เศษแบบนี้นะคะ ยังจะแตกออกไปอีกนะคะ เพื่อนเนี่ย แยกแบบนี้แล้วนะคะ จะขยายพันธุ์ได้เยอะมากเลยนี่หัวนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าเราฉีดน้ำก็จะมองเห็นต้นง่ายนะคะ มองเห็นต้นง่าย แต่ถ้าแบบนี้บางทีเวลาเราแยกออกมานะคะ เพราะว่า หัวจะได้ติดดินก็จะไม่เหี่ยวด้วยนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ แยกออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ย อันนี้กี่ต้นนะคะ แยกได้เลยนะคะเนี่ย แบบนี้เราก็แยกออกมานะคะ แล้วก็รากก็จะติดออกมาด้วย ดินก็จะ อ่า แบบนี้เขาจะไม่ค่อยเหี่ยวนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แยกออกมานะคะ อันนี้คือต้นใหญ่เลยนะคะเพื่อน อันนี้ก็มีหัวเลยด้วยนะคะ หัวก็ใหญ่ด้วยเนี่ย เนี่ยค่ะ หัวใหญ่มากเห็นไหมคะ เนี่ย หัวใหญ่ อันนี้สามารถแตกได้เร็วมากเลยสำหรับต้นนี้เนี่ยค่ะ มีแขนงออกมาแล้วด้วยนะคะเนี่ย แยกแบบง่ายๆบ้านๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะได้เลยนะคะ หลายต้นนะคะเพื่อนๆ อืม นี่ค่ะ อันนี้ พุ่มกอใหญ่นะคะ หัวใหญ่อันนี้นะคะ เราสามารถที่จะ ปาดออกแต่ด้านบนได้นะคะเพื่อน อันนี้หัวใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าหัวใหญ่เราก็ปาดอย่างนี้เลยนะคะ อ่า อย่างนี้ได้เลยนะคะ ปาดอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ไปปลูก อันนี้ก็ยังได้เยอะนะคะ และสำหรับ ต้นนี้นะคะ เราสามารถไปขยายได้เยอะมาก เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะเพื่อน อืม นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะแตกออกมาหัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ หัวมันเห็นไหมคะ ขนาดนี้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเราสามารถขยายได้เยอะนะคะเพื่อน โดยการที่ปาดตรงนี้ออกไปนะคะ เพื่อนๆก็เลือกให้ดีนะคะ ปาดลงไปเลยนะคะ เนี่ย อืม อย่างนี้นี่เอง เห็นไหมคะ ได้เยอะเลยนะคะ ต้นนี้ และอันนี้เราก็แยกออกไปใส่ เลี้ยงไว้นะคะ เนี่ย แยกไปเลี้ยงได้นะคะ เนี่ย อืม เห็นไหมคะ ได้เยอะขนาดไหน และต้นนี้เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ เนี่ย หัวแบบนี้นะคะ เราสามารถขยายได้เยอะมากๆ เหมือนกอที่เพื่อนๆเห็นตอนที่จะแยกนะคะ อันนี้ทำให้ดูก่อนนะคะ อืมค่ะ นี่ค่ะ ได้เยอะมากต้นเดียวนะคะเพื่อนๆ ลุ้นนะคะลุ้นนะคะเนี่ยเมื่อเมื่อเป็นแบบนี้เราก็สามารถปาดออกไปได้อีกนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะได้เยอะนะคะต้นนี้ ก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเขี่ยออกไปนะคะ แล้วก็ใช้มีดนะคะใช้มีดนะคะ แหะออกไปนะคะเราก็จะได้บอนเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เยอะมากนะคะ และเมื่อได้เหลือต้นแบบนี้นะคะเราก็สามารถปาด แบบนี้ได้อีกนะคะ ปาดลงไปเลยนะคะปาดหัว บอนเหมือนตัดจอมนะคะเนี่ยค่ะดึงออกไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆเห็นการกระทำแล้วก็ลองไปทำดูได้นะคะและเมื่อได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวกุหลาบแดงจะมาขยายพันธุ์ นะคะ มาขยายพันธุ์ให้เพื่อนๆดูว่าทำยังไง นี่ต้นเล็กนิดเดียวนะคะแต่ได้หัวเยอะมาก และได้แขนงเยอะมากนะคะเพื่อนเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเยอะขนาดไหนนะคะเนี่ย ได้เยอะมากเห็นไหมคะ และหัวแค่นี้นะคะกุหลาบแดงจะทำให้เพื่อนๆเห็นว่า จะให้แตกกอมาเป็นเหมือนเดิมแบบนี้นะคะได้เยอะขนาดนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วิธีการก็ไม่มีอะไรมากนะคะเราหากล่องแบบนี้นะคะถ้าลึกได้ยิ่งดีนะคะเพื่อนๆนะคะแบบนี้ก็ได้นะคะจากนั้นเพื่อนๆก็เจาะ ให้น้ำเดินนิดนึงนะคะให้มีรูระบายน้ำนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ สองอันนะคะ ทำง่ายๆนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ ใช้ดินตัวเดิมนะคะ ดินตัวนี้นะคะใส่ลงไปอีกนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แค่นี้ไม่ต้อง อะไรมากนะคะจากนั้นนะคะเพื่อนๆเราเตรียมอันนี้ไว้ก่อนนะคะจากนั้นนะคะเพื่อนสองอันเลยนะคะ ให้ได้สองอันแบบนี้ก็ได้นะคะพื้นที่กว้างก็ได้ยิ่งดีนะคะเพื่อนๆ เตรียมไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆหัวบอนที่เราเตรียมไว้นะคะ เนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะ ผ่าลงไปเลยก็ได้นะคะเนี่ย แบบนี้เลยนะคะ ฝาลงไปแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ได้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันเล็กอันใหญ่ก็ได้นะคะจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จิ้มลงไปแบบนี้เลยนะคะ วางลงไปเลยนะคะ เพราะว่า อันนี้คือทำง่ายนะคะ เพื่อนไม่ได้ยากเลยนะคะ ไม่ต้องไปแช่น้ำปูนอะไรมากมายนะคะ สูตรกุหลาบแดงนี่ทำง่ายหมดนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ แค่นี้เองนะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะหนึ่งอัน แล้วก็อีกหัวหนึ่งนะคะ อีกหัวหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ปาดลงไปแบบนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็ฝาเล็กๆ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ด้านไหนก็ได้ลงไปนะคะ นี่ค่ะ สองถาดแล้วนะคะเพื่อนๆ และถ้าเพื่อนๆมี มีอีกนะคะ เนี่ยค่ะ อีกสองหัวนี้นะคะ เพื่อนขยายได้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่คือ คือการแนะนำให้เพื่อนๆไปทำนะคะ และก็ส่วนอันนี้คือวางไว้ก่อนนะคะ และส่วนตัวนี้นะคะเพื่อนนับดูนะคะ ว่าแยกออกมาเลยได้กี่ต้นนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้คือต้นใหญ่เลย แปดนะคะ อันนี้หัวใหญ่เลยนะคะ แปดกอใหญ่นะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองต้นนะคะ เราขยายพันธุ์ จากหัวแบบนี้นะคะ ได้ถึงยี่สิบต้นนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำนะคะ นี่ค่ะ เคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ แค่นี้เองนะคะ เพื่อนลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ และส่วนต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็หาดินแล้วก็ใส่แก้วแบบนี้หรือใส่ถุงก็ได้นะคะ เพื่อนๆ เอาดินที่มันร่วนๆซุยๆนะคะ อันนี้ก็คือ ดินใบมะขามก็ได้นะคะ เพื่อนใส่ลงไป ร่วนซุยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ นะคะ แล้วก็เอาดินตัวนี้ใส่ลงไป เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนเพื่อนๆจะได้ บอนสีที่เยอะมากขึ้นนะคะง่ายๆเลยนะคะสูตรนี้ กุหลาบแดงทำมาแล้วก็ได้เป็นสวนนะคะ แต่ว่าเวลามันสวยแล้วขายไม่ค่อยลงอ่ะ <laughs> ความความคนรักต้นไม้นะคะเนี่ยได้แบบนี้นะคะเพื่อนเราค่อยไปรดน้ำเอานะคะทำแบบนี้เลยนะคะทุกต้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ใส่ดินลงไปแค่นี้นะคะเนี่ย ใส่ลงไปประมาณนี้แล้วเราก็เอาต้นบอนของเราใส่ลงไปนะคะ นะคะ แล้วก็ดินตัวนี้ใส่ลงไป นี่ค่ะ ง่ายไหมคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ วิธีขยายพันธุ์แบบฮกหลงนะคะให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะเนี่ยค่ะเคล็ดลับเพื่อนๆก็ทำแบบนี้ได้ทุกต้นนะคะสำหรับคนที่ อยากจะมีบอนเยอะๆนะคะทำแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะอันนี้แล้วนำไปแช่น้ำนะคะเพื่อนๆรองด้วยน้ำนะคะอันนี้คือทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ และสำหรับต้นที่มันมีหัวใหญ่ๆแบบนี้เราก็เลือกกระถางที่โตสักนิดนึงนะคะเลี้ยงไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆใส่ดินลงไปครึ่งนะคะดินนี้เพื่อนๆหาได้นะคะใส่ลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ ดินตัวนี้กลบลงไปนะคะ จะทำให้เขาแตกกอได้เร็วนะคะไม่แน่นนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นนี้นะคะ และสำหรับแบบหัวอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าเราไม่ผ่าหัวนะคะก็ปลูกใส่แบบนี้นะคะเพื่อนแล้วก็ต้องการให้ขดะ ให้เขาแตกกอเยอะๆนะคะเหมือนที่เราแยกออกมาเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เราก็สามารถปาดแบบนี้ได้นะคะเพื่อนปาดครึ่งเลยนะคะ ปาดครึ่งแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยปาดออกไปแบบนี้เลยแล้วก็ปักลงไปนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะ เนี่ยใส่ลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้คือสองหัวเลยนะคะได้ได้เลยนะคะ สองถึงสามก็ได้นะคะอันนี้ เดี๋ยวจะผ่าสักสามเลยนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ เนี่ยค่ะ อ่าสามเลยนะคะ อันนี้คือได้หมดเลยนะคะมันจะแตกหมดเลยนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะก็ฝังไว้ในนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาเต็มนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาดินใส่เพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เองนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปแยก ตัดเป็นสองสามท่อนได้เหมือนกันนะคะ และสำหรับอีกหัวหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เจาะ ด้านนี้อันเดียวก็พอนะคะ รูเดียวก็พอนะคะเพื่อน แล้วเอาดินใส่ลงไปนะคะ ดินใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆของที่มีอยู่ใกล้ๆตัวนะคะ เพื่อนๆสามารถเอามาปลูกได้หมดเลยนะคะ แล้วดินที่ใช้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ร่วนๆใบไม้ผุๆนะคะ เพื่อน ใบไม้ผุๆที่เราหาได้นะคะ ไม่จำเป็นต้อง อะไรมากมายนะคะ แบบนี้ก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ผ่าลงไปเลยนะคะ เราก็แยกแบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า ได้หมดเลยนะคะเพื่อน อันนี้ก็ได้อีก เนี่ยค่ะ อันนี้อยากได้ให้มันแตกกอใหญ่ๆเนี่ย แบบนี้เลยนะคะ ฝังลงไปนะคะเพื่อน แล้วเช่นอันนี้นะคะ เราก็ฝังลงไปเลยแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เองนะคะ เพื่อนจากนั้นเราก็รดน้ำลงไป นะคะ และนี่ค่ะคือหน้าตาที่แยกออกมาแล้วได้ประมาณนี้นะคะเพื่อน และสำหรับต้นนี้ก็อยู่แบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถไปทำตามได้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ วิธีขยายพันธุ์ให้ได้เยอะนะคะฮกหลงแบบนี้เลยนะคะ และนี่ค่ะหน้าตาที่เราทำไว้แล้วหน้าตาก็จะแตกออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อนแตกกอเต็มกระถางแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า จะได้ออกมาแบบนี้เลยนะคะ เยอะมากนะคะ เพื่อนๆขยายพันธุ์ได้แบบนี้สุดยอดมากๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกๆคลิปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ